สวัสดีในเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้ หยุดร้านสองวัน วันนี้เป็นวันครบรอบด้วยนะ ครบรอบ สิบห้า ปี อันนี้ก็เดี๋ยวกำลังเดินทางไปหาคุณภรรยาแหละ สบายๆครับ เมื่อเช้าหมอกเยอะพอสมควรนะข้างทาง ตามข้างทางเนี่ยหมอกเยอะมาก
มาถึงเราก็ได้รับเครื่องดื่ม Welcome Drink นะครับ เป็นน้ำมะพร้าวอ่อน อร่อยไหม
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบาร์ค็อกเทลนะครับบาร์เครื่องดื่มนะครับ
อืม โอ้ยมีจักรยานให้ขี่ด้วย
จักรยานตรงนี้คุณลูกค้าปั่นฟรีได้หมดเลย
นี่โอ้ยล้อใหญ่ โอ้โห ไกลจัด ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเรากันแล้ว อันนี้เป็นห้องพักของเรา ของเราได้เป็นห้อง วี ศูนย์ เจ็ด นี่เดี๋ยวเราพาเข้ามาชมภายในห้อง เข้ามาก็จะเจอกับห้องนอน นี่เป็นทรงสูงเลย นี่ เคาน์เตอร์ทีวี อันนี้เป็นที่แรกที่ทีวีจอใหญ่มาก พามาดูห้องน้ำ โอ้ยมืดหน่อย นี่ห้องน้ำ นี่เป็น ตู้กระจกอาบน้ำนะ นี่ มีฝักบัวด้วย กระเบื้องลายสวยมาก ตกเหรอ
อืมเป็นไอ้นี่ไงคุ้มอ่ะที่ว่าเป็นไอ้นี่โซนใหม่
อืม อ๋อ ที่ว่าเป็นบ้านไม้แน่เลย นี่เดี๋ยวเราพามาดูโซนใหม่ อ๋อ โซน นี่เลย โซนนี้จะเป็นสไตล์บ้านฮอบบิทเนาะ มีอ่างจากุซซี่ด้วย นี่ เดี๋ยวเราพาเดินทัวร์บรรยากาศ ถ้าแบบอยู่ดีๆหายไปหนึ่งคนไม่ต้องสงสัย <laughs> อาจจะพลุบลงไป <laughs> จะวนนี่หรือจะไปโน่น
ไปนู่นดีกว่า
นี่เดี๋ยวเขาจะทำการซิ่งด้วยความเร็ว ขั้นสูงเลย ไป ออกสตาร์ท ไปแล้ว โอ้โห อาหารมื้อเย็นของเราวันนี้
ไม่ต้องถามนะว่ามากันกี่คน
อืม
<chuckles>
ลาบหมูทอดนะ นี่ ผัดบรอกโคลี
เนี่ยเราผัดกินแบบนี้บ้างเนี่ย
นะ ใช่ อันนี้เป็นคอหมูคั่วพริกเกลือ
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นต้มข่าไก่ ก่อนกินเราต้องทำการหมุนอย่างเงี้ยสามสิบรอบ ถึงจะได้กิน <laughs> นี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เรารออยู่ เป็นปลากระพงสามน้ำ มีเป็นน้ำปลาพริก นะ แล้วก็เป็นซีฟู้ด มาเลย เดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลย